ครับผมมื้อนี้ก็เดินทางขึ้นมานะครับผมจังหวัดอำนาจเจริญอุบลแล้วก็ไอ้ร้อยเอ็ดพี่น้องเด้อนะครับบางหันก็จอดส่งผ่านอยู่อำเภอป่าติ้วนะครับผมจังหวัดยโสธรนะครับผมผานขุดมันนะครับหนึ่งตัวตัวนี้ก็ L ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับตัวนี้นะครับติดคันแรกนะครับตอนนี้เวลาอยู่ประมาณสองทุ่มน้อยๆนะครับพี่น้องติดอยู่เคียงเนี่ยนะครับตรงข้ามกับปตทชานุมานนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากเบิ่งหรือว่าอยากเบิ่งผลงานของเฮามาได้นะครับแถวโคกสารแห่งหลายครับบ้านโคกสารบ้านโคกสารอันนี้ก็ตรงข้ามกับปตทนะครับตัวนี้อันนี้เป็นเคียงเนี่ยนะครับเคียงเนี่ยเคียงเนี่ยเคียงเนี่ยนะครับ
แล้วมาหอดมาหัน
นะครับชานุมานนะครับพี่น้องยังก็นะครับรอบนี้ขึ้นมาหาเครื่องแล้วพี่น้องเด้อหาเครื่องนะครับห้าเครื่องแล้วก็ผานหนึ่งหนึ่งตัวนะครับผานขุดมันตัวนี้ก็เฮ็ด เอฟ ซี สั่งก็หลายนะครับพี่น้องทั้งขอนแก่นนะครับอำเภอเมืองก็ผานขุดมันเครื่องยกมันพร้อมแล้วก็ไอ้อิหยังอีกอะของอิหยังอีกอีกคันหนึ่งผานขุดมันนะครับ เอฟ ซี สั่งหลายนะครับพี่น้องนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทใบยี่สิบสี่นะครับรถรุ่นน้อยนะครับถ้ารุ่นใหญ่ก็สิราคาสูงขึ้นไปประมาณจัก หมื่นห้า หมื่นหก นะครับนะครับเป็นสีส้มนะครับผมผู้ใดอยากเบิ่งผลงานมาเบิ่งได้นะครับเยี่ยงจากปตทชนุมานน้อยเดียวนะครับโรงฆ่าสัตว์แม่เพ็ญแม่นบ่นั่นล่ะนี่ครับเป็นเป็นโรงฆ่าสัตว์นะครับโรงฆ่าเนื้อนะครับพี่น้องโอเคพี่น้องค่อยจะเบิ่งกันนะครับพี่น้องคันแรกของรอบกะนะครับผมเรียบเรียบร้อยนะครับผมหาคันนะครับรอบนี้หาเครื่องนะพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้กำลังลองระบบน้ำมันนะครับหาเครื่องอยู่ชนุมานนะครับผมตรงข้ามกับปตทนี่แหละ เอฟ ซี ท่านใดอยากได้นะครับหรือว่าอยากเบิ่งตัวอย่างก็มาเบิ่งได้นะครับอยู่อำเภอชนุมานนะครับผมแล้วก็มื้ออื่นก็อยู่แปลงหกนะครับผมชนุมานด้วยกันนั่นแหละออกจากแปลงหกก็สิขึ้นไปบ้านอุบมุงเขมราชห่างกันบ่ไกลดอกครับสองคันเลยนะครับบ้านอุบมุงมื้ออื่นสูงนะครับผมยกสูงเด็กรางน้ำทั้งคันนะครับติดตั้งถึงหน้าบ้านคือเก่าแหละพี่น้องเด้อสองครั้งกันติดตามเดี๋ยวสิลองให้เบิ่งนิดๆน้อยๆนะครับมันก็คือเก่านั่นล่ะอาทิตย์แรงตอนลองไปด้านไหนเบิ่งน้ำไปเด้อครับยกสูงพี่น้องนี่เพิ่นก็เป็นเคียงเนี่ยนะครับติดถนนติดถนนเลยนะครับผมติดถนนใหญ่เลยถ้าผู้ใดอยากเบิ่งตัวอย่าง เอฟ ซี ไอ้รอๆนี่ก็มาเบิ่งได้นะครับแต่แถวชนุมานมาเบิ่งได้เลยนะครับเพราะว่าชนุมานผมสิมาหลายรอบนะครับปีปีหนึ่งนะครับมันมีมันหลายรุ่นนะครับผมมาหลายรอบนะครับชนุมานนี่ลองระบบน้ำมันนะครับพวกหางพวกหยังกับปกติพี่น้องเด้อนะครับสำหรับอู่เฮานะครับผมงานเขายังต่อเนื่องนะครับนะครับด้วยผลงานของเฮาที่เฮาไปเฮ็ดไว้นะครับนะครับเพิ่นเห็นผลงานนะครับเพื่อนบ้านเพิ่นไปเบิ่งตัวอย่างกันขอเบอร์โทรจังซี่แหละครับพี่น้องเพิ่นก็โทรมาสั่งจองคิวไว้นะครับ จังผมมาติดจังซี่เพื่อนบ้านมาเห็นก็ถูกใจจังซี่เพิ่นก็มาสอบถามข้อมูลกันว่ายกดีบ่จังซั่นจังซี่บ่ เพิ่นก็โทรไปจองคิวกันไว้นะครับ ต้องจองข้ามปีแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับพี่น้อง เพราะว่าที่ปีใหม่แล้วนะจองต้องจองข้ามปีนะครับ อันนี้เพิ่นเอากระบอกเหลืองพี่น้องงามดีนะครับโอ้นะครับสูง โครงสร้างนะครับ สวยงามพี่น้องเด้อกระทะรัดลงโตแท้นะครับ เฮ็ดให้แบบ คือ แบบกระทัดรัดนะครับ แบบเบิ่งแล้วมันลงโตทั้งหมดนะครับพี่น้อง บ่ว่าแต่สิการมองเห็นการยกสูง การเกี่ยวให้ได้พอดีนะครับ การวางมือ ครับคือระบบให้ให้ให้จัดให้ เต็มเบิดนะครับ ผมบ่แม่นว่าเฮาสิ มาติดเครื่องยกมันซื่อๆนะครับ พวกทรงพวกหยังทุกอย่างการการจัดระบบ การจัดตำแหน่งตำตำแหน่งทุกอย่างสำคัญเบิดนะครับ ผม แล้วก็ บวกไปถึงการยกยกหน่อยยกหลาย การเดินรถนำนะครับคือผมสิใส่ไปให้เบิดเลยนะครับบ่ว่าเฮาสิเฮ็ดแต่เครื่องยกมันซื่อๆนะครับ คือเฮาใส่ใส่ให้มันครบเสร็จเลยนะครับ นั่นแหละ คือทุกอย่างการยกการหยังมันสิได้นะครับ ดีๆนะครับ นะครับแล้วก็ราคาบ่บ่หนักนะครับ ผมผมเฮ็ดให้ราคาพอไปพอฟังนะครับ ติดตั้งถึงหน้าบ้านคือเก่านะครับ ผม นะครับสำหรับท่านใดอยากได้นะครับ อุปกรณ์การเกษตรของอู่ไพฑูรย์นะครับบ่ว่าจะเป็นแนวยกมันกระบอกเดียวกระบอกคู่ นะครับ หรือว่าที่เป็นผานขุดมัน วังหันนี่ก็มาส่งผานขุดมันอยู่อำเภอป่าติ้วนะครับ จังหวัดยโสธร แนวคีบนะครับ แนวคีบก็มีนะครับ แนวตักก็มีนะครับ แนวยกมันนะครับ แนวส่วนกระบะนะครับอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง ส่วนผานผานยกหลอกยกล่องนะครับอูเฮาบ่ทันได้เห็นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าในอนาคตก็บ่แน่นะครับ เพราะว่าตอนนี้มัน มันหลายอย่างแล้วที่เฮาผลิตบ่ทันนะครับ บุคลากรเฮาก็ประมาณ ยี่สิบประมาณยี่สิบคนหนึ่งหนึ่งนะครับ ทั้งทั้งทั้งเย็บผ้าเย็บแพรนะครับ นั่นแหละมันบ่พอนะครับ ผมก็อยากเฮ็ดอยู่ครับ พวกผานยกล่อง พวกผานยกล่อง พวกหลายๆอย่างนะครับ นั่นแหละ เป็นก็ลองระบบน้ำมันอยู่ เสื้อได้ยังลุงชินเสื้อเสื้อ แถมเสื้อจับฉลากทองคำผมจะแจกทองทุกปีนะครับ สั่งทองมาไว้แล้วครับสองสลึงนะครับสองเซนนะครับพี่น้อง แจกเสื้อนะครับ จับฉลากทองคำทุกทุกปีนะครับ บ่แน่อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมในแต่ละปีนะครับ บ่แน่อาจจะเพิ่มขึ้นจากปีนี้ปีแรกนะครับสองเซน ปีต่อไปอาจจะเป็นสี่เซนก็ได้นะครับเด้อนะครับ อันนี้เบ้าอีหลีนะครับ ปีหน้านะครับ อาจจะเป็นสี่เซนนะครับ ปีนี้ขอสองเซนก่อนนะครับ มันเป็นปีแรก ให้พี่น้องเขาได้ลุ้นทองคำกันหนักเซนละสลึงนะครับ แต่ว่าเสื้อน่ะแจกแจกอยู่แล้วนะครับ คันละสองตัวนะครับ คันละสองตัวให้พี่น้องเขาเอาไปใส่นะครับ ผม เอาไปใส่เพื่อนะครับคิดฮอดกันนะครับ หรือว่าเพื่อพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นอยากได้เพิ่นก็จะได้มีเบอร์โทรกันโทรไปสอบถามนะครับ โอเคพี่น้องเนาะจังไปพ้อกันคันที่คันที่สองต่อเลยนะครับ ผมอยู่ยันมานะครับ ยันมาสี่สิบเก้าคือเท่าไหร่ผมจำบ่ได้นะครับ อยู่แปลงหกนะครับ อยู่รอๆกันกับคันนี้แหละครับบ่ไกลกันนะครับ รอบนี้ก็ขึ้น ขึ้นมาหาเครื่องนะครับ ผม รอบหน้านะครับกำลังเฮ็ดของจังหวัดกาฬสินธุ์กับร้อยเอ็ดนะครับ เป็นของไอ้ไอ้อำเภอโพชัยนะครับ บ้านนี้ยังเนาะผมลืม ผมเคยไปเฮ็ดแล้วนะบ้านบาตากาเออบ่แม่นบ้านนี้ยังเนาะเฮ็ดห้าสิบแรงสองกระบอกแล้วก็ห้าสิบแรงคานบนโพชัย แล้วก็ห้าสิบแรงอำเภอโพนทองนะครับสามเครื่องนะครับ รอบหน้ารอบนี้หารอบหน้าสามครับ รอบละสามรอบละสามนะครับนะครับป๊อแน่นอนแต่ว่าได้ยักบ่แล้วลูกพี่ผ้าสิบผืนแม่นบ่ผ้าสิบผืนนับเอาเด้อนับเอาเด้อนั่นล่ะก็ห้ามมันบ่พอถ้าถ้าเกินบ่เป็นหยังเด้ย่านมันบ่พอแปดครบพอดี เออ ครับ ยอด เดี๋ยวนะครับเพิ่นเป็นเขียงเนี่ยนะครับผู้ใดอยากได้กินเนื้อแซ่บๆนะครับ มาได้เลยนะครับ นี่เขียงเนี่ยชนุมานนะครับ ผมโรงฆ่าสัตว์นะครับเขียงเนี่ยนะครับ ผมพี่น้องมาสั่งผมสั่งไว้แล้วนะครับมื้ออื่นเช้าจังสิมาเอาสั่งไว้แล้วห้าร้อยนะครับมื้ออื่นเช้าขากลับบ้านจังสิซื้อกลับบ้านนะครับโอเคพี่น้องเนาะไปพ้อกันคันที่สองกันต่อนะครับมื้อเช้านะครับ